Så, se. Du har små, små. Det får jag vill inte använda kniv. Mm. Så det skadar små. Ändå. Så. Fin. Den är små. kan tappa fast. Den kommer nära. Med. Det var min ja. jag. Mm -hmm. Klippa sen. Så. det Den raka. Kan du Snälla! Då vi ska åka hem nu, baby. Iväg hem nu. ทุกคนดูแม่โชคดีมากเลยอะทุกคนเป็นแถวใต้ใต้ต้นไม้ด้วยต้นไม้ใหญ่มากเลยใต้ต้นไม้อึนเดอร์เทรดเยตสตูยแม่ถอดุงมือออกปุ๊บก็อันนี้ทันทีเลยเจอแจ็คพอตดูดิทุกคนดูอันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโอ้โห,โหทุกคนค่ะรู้จะเริ่มเอาอยัางไงเพราะมันอยู่กับย่าอย่างเงี้ยอืมก็วิคลิปเปอร์เซนะนะละ อืมอืมอันดูคร uh ั้เอ n d e r ต้นไม้จ้ะแต่จะคุยปะฉันจะคยฮะ อ๋อโยกโยกปลอกตาดูคลิปไปยนาะโอเคแล้วก็วแมนะแม่นยกพีดโยกซักที่ใดพีดอ่ะโถ่แเขาไม่ยกยกโยกซักที่ใด precision เนื้อกระซิ่ดดันแวกกินดูรูกัหอเก็บเลยนะ ยอยคือแม่ตัดไม่ได้เพราะแมงแล้วน้องบ่นมากเลยโอ้เ <how? ś how>? สียงหายใจพี่น้องจ๋าโทษทีนะนา้นาหาออยใจดึงฮ่าคุณอ่าจมคักจมแน่ตะลูกเอ้ยเป็นะตะลูกเอ้ยเอาตะก้านี้และพี่น้องเอ้ยบอ,อกลาเดี๋ยวก่อน ยุงยุงกัดนะแี่นะคะทุกคนยุงกัดเนี่ยโอ้ยบอกลาเดี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวพี่จะหนูคลิปนายเมนโมซเรียนน้องเหยียบไปแบบเสียดายแห้ง เรียนปิดเทอมมันก็จริงวุ่นวายอย่างนี้แหละครับ Yeah. Koko. Koko. Kan du ropa honom? Koko. Koko. Kan du prata med honom? Vad sa han? Han sa koko. Vad betyder det då? Vad menar han? Hej. โอ้รูปแบหนุมสวาระหนอมด้วยรูปแบกของ us ใชุ่๊มคุกคืต้องคุยกับลูกนะต้องเล่นกับเขาใหญ่มาก๋ย่แม่เอาเองเพราะแมคลอดแม่คลอดเยอแต่ ฉันไปเล่นทิ้ทีฉันไปเล่นทิ้ทีันอ,อนุน้อะท,ทำเป็นกลอนใส่แล้วพี่น้องโอร้กโอรกแล้วเห็นม่อยู่ใต้อันเนี้ยเก็บยดงาหงาก,ก,กด,ดว้าวิวไม่ดีอ่ะ Det är, nej det är ett fågel. Fågel? Ja, det är fin. här varje år. Fågel? Jag vet inte, tror du fågel... Nej. Jo, det är fin många gånger. Det, där, det, det är från trädet eller från dem? Jag vet inte. Det, det är någon... Jag bara hittar på. <laughs> någon som vet vad den kan berätta. Se vad är det. där, det kommer, ser du här? Det kommer från... Äh... Vad är den? Det kommer mycket. Någon som vet det. ไไอโอ้ยมากดดันอะไรคักแทะมาโครนใส่คักแทะคือเขากดดันเราอะแล้วเขาทำเป็นแคนเลยกดดันแม่มากเลยอะ่ะให้สั่นไปหมดทั้งตัวแล้วลูกเอ๋ยอมัน อยู่ข้างทางตรงทางเดินเลยนะคะทุกคนว่ามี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 เดีกคุณพ่อเป็นคนตัดนะคะฮัลเดอร์ Kan du inte plocka svampen i din mun? Va? Check. vi är en människa. <laughs> Jag vill också veta svamp. Okej.

เหล่าขาใหญ่ๆเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งเอาดูวยนสองผูกแล้วโอเคเอาพรากกันนะคุณดูดิขามันใหญ่มากมคานร้ายตาสวยสุดเอ้ ต็มเลยขาใหญ่มากวอัพทยทอกิดเอาแขนร์ดันทำปะหยบไปหมดแล้วค่ะทุกคนโดนแล้ว โอย oh. Likewise, ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ Whoops ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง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 ขอแม่หกอ๋อรนลานทั้งแม่ทั้งลูกเลยจ้ะโอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อเลยจ้ะลนลานกันเพราะว่าน้องท่าน้องร้องนะมันแปลว่าเขาแบบยุ่งกัดเขา กำลังจะเดินกลับแล้วนะว่าวันนี้โอเคได้ประมาณครึ่งกิโลเอ้ามาเจอถอดถุงมือทีมเลยไหมเอาถุงมือมาอันเดียวเองไอโอ้ย <c oughs> professional <c oughs> ไปแล้วจ้าจังได้ก็ฝากกาอะไรก็แช่เป็นกำลังใจกับควรหน่อยหน่อยไม่แปลงนั่นแต่จ้าเจอกันคิดหน้าคิดไม่ได้จ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า